เราจะมาลองระบบ Trail Control นะคะว่าเขาทำงานยังไงนะคะแล้วก็วิธีการใช้งานยังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรา เริ่มต้นเลยนะคะเกียร์นะคะจะต้องอยู่ที่เกียร์ D นะคะ แล้วเราก็มากดตรงปุ่ม นี้นะคะหนึ่งครั้งนะคะหน้าจอก็จะขึ้น โชว์แบบนี้นะคะ ระบบนี้นะคะคือระบบ Trail Control นะคะอ่าพอเรากดตรงนั้นหนึ่งครั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะโชว์ ระบบ Trail Control อ่านะคะแล้วเราก็มา ดันที่ลูกศรหนึ่งครั้ง อันนี้เป็นการตั้ง ความเร็วนะคะอันนี้เราจะตั้งที่สองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ระบบ Trail Control ก็คือระบบ ขึ้นทางลาดชันที่ความเร็วต่ำนะคะ อ่า โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะคะเราไม่ต้องเหยียบนะเดี๋ยวระบบเขาจะขึ้นให้เองเราแค่ประคองพวงมาลัยก็จะดูให้นะคะอันนี้เป็นกล้องหน้านะคะอ่าเขาจะค่อยๆขึ้นนะคะโดยที่เราไม่ได้แตะคันเร่งนะแต่เราต้องแตะเบรกไว้นะคะ
หนูขึ้น
มาดูความชันนะคะ อ่า ว่าชันแค่ไหนรถเราก็สามารถขึ้นได้เลยนะคะ นี่ ยังไงคะระบบของเรานะคะ อ๋อ นี่อันนี้คือระบบเขาขึ้นเองเลยนะคะ นี่ ตั้งความเร็วไว้ที่สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ มาดูตอนลงกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ ตึกชั้นสามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าทางชันแค่ไหนแล้วเราจะใช้ระบบ Trail Control ช่วยลงทางลาดชันนะคะ
มองเห็นไหม
นี่นะคะ โอเค
อะไรนะ
ไปเลยครับผมกดเหมือนเดิมค่ะ อ่าแต่ว่าอันนี้นะคะ เรา เปิด โหมดนะคะ
Trail Control
โหมด Trail Control นะคะ
ด้วยการลงเขาที่ความเร็ว สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
อันนี้การลงเขานะคะสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเราตั้งค่าเหมือนตอนขึ้นมา
อันนี้จะเอาเท้าออกจาก
เท้านะคะจะเอาออกจากคันเร่งนะคะ
อ่ารถจะค่อยๆไหลไปนะครับอ่าสังเกตว่าตรงนี้นะ เห็นไหมฮะเขาจะล็อกอยู่ที่ สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันทำให้ลงง่ายขึ้นไม่ต้องคอยเหยียบเบรก
นี่ค่ะ มีระบบบอกด้วยนะคะ ว่าตอนนี้รถเรา อยู่องศาประมาณเท่าไหร่นะคะหักพวงมาลัยไปกี่องศานะคะ ท้ายอยู่กี่องศาหน้าอยู่กี่องศานะคะ รถเราบอกหมดเลยนะคะ ดูนะคะ ทางชันมาก แต่ว่า
ไม่ไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะ
รถเราก็ช่วยนะคะ
ก็ดีกว่าใช้เกียร์ต่ำลงเขาเนาะตัวนี้ก็จะละเอียดกว่านะครับ สามารถเพิ่มความเร็วได้เองนะครับ ลงเขาชันมาก
นี่ค่ะสำหรับสาย เที่ยวเขานะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวเนาะ สามารถซื้อ Raptor เราไปใช้ระบบนี้ได้นะคะ